สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงชลิษา หวังกลิ่น นักเรียนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2
และดิฉันเด็กหญิงฑิฆัมพร ศรีสุข นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 พวกเราสองคนมาจากโรงเรียนพนมเบญจา จังหวัดกระบี่ ได้เข้าร่วมการแข่งขันรายการคีตวรรณกรรมลำนำเล่าเรื่อง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น อิเหนาเป็นวรรณคดีที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน โดยเรื่องราวนั้นกล่าวถึงวงเทวันขององค์ปะตะและกาลา อันมีเชื้อสายอยู่ในสี่เมือง โดยในครั้งนี้จะขอกล่าวเรื่องราวไปตอนที่ท้าวดาหา ต้องการให้บุษบาอภิเษกกับอิเหนาตามที่ตกลงกันไว้ แต่เมื่ออิเหนาปฏิเสธ ท้าวดาหาจึงประกาศว่าจะยกนางบุษบาให้กับผู้ที่มาสู่ขอ จรกาจึงได้มั่นหมายกับบุษบา ต่อมาท้าวกะหมังกุหนิงก็มาสู่ขอบุษบาให้กับวิยาสกรรมเช่นกัน แต่ท้าวดาหาก็ปฏิเสธ เพราะได้ยกให้จรกาไปแล้ว ทำให้ท้าวกะหมังกุหนิงโกรธ จึงยกทัพมาล้อมเมืองดาหา ท้าวกุเรปันจึงมีคำสั่งให้อิเหนาไปช่วยรบ และในการศึกครั้งนี้ อิเหนาก็สามารถเอาชนะได้ หลังจากการเสร็จศึก อิเหนาได้พบกับนางบุษบาเป็นครั้งแรก และได้เกิดหลงรักนางในทันที จึงสรรหาเหตุผลต่างๆนานาที่จะได้อยู่ในเมือง เพื่อจะได้ครองรักกับนาง ด้วยความวุ่นวายในของเรื่องราวช่วงนี้ จึงเป็นเหตุให้มะเดวีได้พานางบุษบาไปทำพิธีเสี่ยงเทียน เพื่อจะได้ทำนายดวงชะตาความรักของบุษบากับอิเหนาและจรกา โดยในบทประพันธ์ได้พรรณนาไว้ว่า ในพิธีจะมีการใช้เทียนทั้งหมด 3 เล่ม เพื่อเป็นตัวแทนของแต่ละคน นอกจากนี้มะเดวีซึ่งถือว่าเป็นตัวตั้งตัวตีในการเสี่ยงทายครั้งนี้ ยังพยายามให้นางบุษบาได้กล่าวคำสัตย์อธิษฐาน ซึ่งนางบุษบารู้สึกอายเป็นอย่างมากที่จะต้องทำเช่นนี้ เพราะไม่ได้มีใจรักอิเหนา ซ้ำยังโกรธที่อิเหนาย่ำยีศักดิ์ศรีนางซ้ำแล้วซ้ำเล่า มะเดวีจึงปลอบใจว่า เราอยู่ด้วยกันแต่เท่านี้ไม่มีใครมาในวิหาร จำแข็งใจกล่าวคำพจมาน จึงจะได้แจ้งการที่เดือดร้อน จงตั้งจิตอธิษฐานด้วยวาจา กัลยาจงฟังแม่สั่งสอน นางบุษบาจึงจำเป็นกล่าวคำด้วยจำใจ ว่าไปตามคำพระมารดา มาถึงตอนนี้จะเห็นได้ว่า นางบุษบาจำใจอย่างยิ่งในการทำพิธีเสี่ยงเทียนครั้งนี้ และเรื่องราวนี้จึงเป็นต้นต่อให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆอีกมากมาย ทุกท่านคะ บางครั้งถ้าหากเพลงรักไม่ได้ลงเอยด้วยความรัก มันก็จะขัดกับอารมณ์ผู้ฟังเป็นอย่างยิ่ง หลายๆ ครั้งเราจึงพบว่ามักมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาบางประการที่จะเพิ่มความน่าสนใจให้กับเรื่องราว ก็ในเมื่อบุษบาต้องคู่กับอีเหนา เพลงที่เกิดจากการได้แรงบันดาลใจจากวรรณคดีเรื่องนี้ จึงมีการดัดแปลงเนื้อหาจากการจำใจสู่การอธิษฐานให้ได้ดองรักกับนางอย่างหวานชื่น
เทียนจุดเวียนพระพุทธา ตัวข้า บุษบาขออธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการบันดาลให้ หาไทยสมปรารถนา ดลจิตอีเหนา ให้เขามารักข้า ขอองค์พระปฏิมา เมตตาช่วยคิดองค์ชู ขอเทียนที่เวียนวน ดลฤทัยสิงสู่ ให้องค์ระเด่นเอ็นดู อย่าได้รู้คลายคลอน อาองค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้ หาไทยระเด่นประณี รักอยากเลือบแสง ดังแสงเทียนริบหรี่ ขอองค์ระเด่นมนตรี โปรดมีจิตนึกเมตตา ขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนรักข้า ขอเพียงแต่บุษบา ดังข้านี้ตั้งใจ อาองค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้ หาไทยระเด่นปราณี รักอย่าเคลือบแฝง ดังแสงเทียนริบหรี่ ขอองค์ระเด่นมนลี โปรดมีจิตนึกเมตตา ขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบา ดังข้านี้ตั้งใจ
ขอบคุณค่ะ